สวัสดีครับเพื่อนๆ แหมไม่ได้พบกันนานเลยเนาะ เออช่วงนี้ก็สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องโควิดก็อาจจะทำให้ มีการห่างหายกันไปสักระยะหนึ่ง <laughs> วันนี้อยู่ช่วงอยู่บ้านว่างๆผมก็ไปค้นๆหาอุปกรณ์มาเนาะ ผมไปได้ที่จุดบุหรี่ของรถยนต์คันเก่าๆถอดเก็บไว้ไม่ได้ใช้นะแล้วผมเห็นตัวเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ อ่ะเขาก็มีช่องว่างอยู่ตรง ด้านหน้าทางด้านซ้ายมือเขาจะเอาอุดยาง อุดไว้อยู่อ่ะตรงนั้นผมลองแกะดูมันก็เป็นรูว่างๆไม่มีอะไรแล้วผมก็ลอง ดูคำคำเขี่ยๆดูผมก็ไปเจออ่าซ็อกเก็ต ใต้แผงคอนะซึ่งเขาทำออกมา ไว้ให้เราเพื่อต่อไฟ เอาไปใช้กับเจ้าอุปกรณ์ พวกเนี้ย พวกเนี้ย อ่ามันเป็นไฟที่สำหรับผ่านเป็นไฟที่ผ่านสวิตช์กุญแจเลยแหละตัวเนี้ยผมว่าคิดว่าน่าจะใช้งานได้ดีเลยแหละ ผมก็เลย ลอง ทำดูนะ ก็เลยเอาความรู้ตัวนี้มาฝากเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเดินสายไฟให้มันยุ่งยากแต่อุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้ก็คือผมจะใช้ตัวเนี้ยมันเป็นช่องสำหรับจุดบุหรี่ของรถยนต์นะนะ อืมจริงๆถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยซื้อมาจากเชียงกงไอ้ตัวเนี้ย ตัวละเขากองกองกันไว้นะตัวมันห้าสิบหกสิบบาทเองมั้ง เนี่ยและเป็นงานของญี่ปุ่นด้วยนะ ถือว่าดีเลยแหละผมว่าเอามาใช้กับตัวเจ้าโมไซค์เพราะเรามันจอดตากแดดตากฝนนะนะเราไม่ต้องกลัวเรื่องว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่าหรือว่าจะเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้กับอุปกรณ์ได้หลากหลายอ่ะถ้าเป็นแบบช่องจุดบุหรี่อย่างเงี้ยสมมุติเราลมรั่วอย่างเงี้ยเรามีปั๊มลมเราก็ปั๊มลมเสียบได้ใช่ไหมแต่ของผมเนี่ย ผมใช้เจ้าตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลงเพื่อเสียบชาร์จโทรศัพท์ เป็น ยู เอส บี Quick Charge ชาร์จเร็วนะแล้วเป็นเป็น Type C ได้ด้วยก็แล้วแต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้เพื่อนๆจะเลือกใช้แบบไหนเนาะแต่ผมเลือกใช้แบบนี้ เพราะว่าเป็นของ Xiaomi ก็ Shopee เช่นเคยครับ ส่วนเรื่องการย้ำสายไฟอย่างเงี้ย ก็คือเจ้า ซ็อกเก็ตตัวนั้นอ่ะเขาจะติดอุปกรณ์ตัวนี้มาให้ เนี่ย เป็นซ็อกเก็ตแบบนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปถอดให้ดูอันนี้ผมมาอธิบายก่อนเนาะว่าถ้าถอดออกมาแล้วเราจะทำไงต่อเนี่ยผมได้ถอดออกมาแล้ว เนี่ยเจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันจะติดอยู่กับซ็อกเก็ตใต้แผงคอเลย มียางอุดให้ด้วยผมก็ถอดออกมาแล้วผมก็มาย้ำสายไฟก็อยู่ยาวความยาวสูงประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะ เนี่ยประมาณสักคืบหนึ่งซ็อกเก็ตตัวนี้นะ ตัวนี้ส่วนไอ้ซ็อกเก็ตด้านด้านเนี้ยก็คือมันมันติดมากับไอ้ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ย มันติดมากับไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว อืมแต่นิดนึงตอนเพื่อนๆอ่าแนะนำตอนถอดออกมาแล้วก็ให้เพื่อนๆเอามิเตอร์จิ้มดูหน่อยตรงรูซ็อกเก็ตที่อยู่ใต้แผงคอว่าไอ้ขั้วไหนรูไหนดีกว่ารูไหนที่เป็นไฟบวกอ่ะพยายามจ้ำไฟบวกอ่ะให้มันเข้ากับ อ่า เป็นผมผมผมเลือกใช้ให้ไฟบวกมันเข้าตรงกลางเนี่ยนะเพราะว่าเราเปิดฝาดูเนาะ อืมอืม ไฟบวกผมจะพยายามให้มันอยู่ตรงกลางผมจะไม่ให้มาอยู่ด้านขอบด้านนอกนี้ มันจะมีโอกาสช็อตได้มากกว่าไงถ้าเรามาเอาไฟบวกมาอยู่ด้านนอกแล้วกาวอยู่ด้านในอ่ะก็พยายามเลือกขั้วให้ตรงกันให้ให้ให้ตรงกับขั้วไฟนะว่าไฟบวกควรจะอยู่ตรงเป็นตรงกลางนะก็คือจุดเล็กด้านนู้นจุดเล็กตรงกลางอ่ะ แล้วก็มีฉนวนล้อมรอบด้านนอกนี้ก็ให้เป็นกาวไป แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงแผงคอต่อนะครับว่า อ่าเราจะถอด มันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะถอดยังไงไอ้ซ็อกเก็ตตัวเนี้ย เนี่ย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 ตัวเปล่าเดี๋ยวผมจะหยิบตัวเปล่ามาให้ดูนะ อืมสักครู่ นี่ตัวเปล่าหน้าตามจะเป็นอย่างนี้ เวลาเมื่อถอดออกมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้จะมีจุด จุกอุดยางอยู่อย่างนี้เลยนี่จะถอดมาแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สั่งพวกอุปกรณ์ชุดหางปลามาตัว เป็นตัว อืมตัวเมียถ้าจะไม่ผิด ใช่เป็นตัวเมีย ใน Shopee มีขายนะเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดู สักครู่หนึ่ง นี่หน้าตามจะเป็นอย่างนี้มันจะมาอย่างนี้เลย เนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆก็สั่งซื้อมาแล้วก็มาย้ำย้ำก็ง่ายๆเนาะไม่ยากเนาะถ้าไม่มีเครื่องมือย้ำก็เอาคีมบีบเอาก็ได้ แล้วก็ยัดเข้าไปใน รูเนี้ยก่อนย้ำก็อย่าลืมใส่ยางเข้าไปในสายก่อนนะแล้วก็ย้ำแล้วก็ลูดลงมาเพราะมันจะได้ช่วยกันน้ำด้วยไง ไว้ใส่ไว้ใต้แผงคอยางตัวนี้มันกันน้ำเข้า เนี่ย อันนี้คือของเดิมๆที่ติดมากับรถ ซ็อกเก็ตตัวนี้นะ ส่วนของผมอันนี้ผมซื้อมาต่างหากแต่ผมไม่ได้ใช้ของมันหรอกผมแค่เอาไอ้พวกหางปลาของมันเองแค่นั้น ผมซื้อมา อืมเดี๋ยวผมพาไปดู การยึดใต้แผงคอกันต่อดีฝ่านี่ผมก็ถอดรอไว้แล้วตัวนี้ ในส่วนของการเดินสายไฟนะครับสำหรับ Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ สายไฟเขาก็จะเดินมารอไว้ให้อยู่ที่ใต้แฟริ่งตัวนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆเอามือล้วงไปด้านในเนี่ยครับเราจะเจอซ็อกเก็ตเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาจะติดตัวซ็อกเก็ตตัวเมียมาให้ด้วยเป็นแบบนี้ นะครับเพื่อนๆเวลาเราถอดมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆก็ง้างตัวนี้ออกแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ดึงขึ้นมาเลยเป็นแบบนี้ ปึ๊บ แต่นี่คือผมทำการง้างไว้แล้วนะครับมันเลยดึงออกง่าย กิ๊บตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ นี่นี่ตรงผมแม่โป้งผมนี่ นี่ เวลาเราถอดมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืมแล้วก็มียางอุดไว้ให้ด้วย แบบนี้เลย นี่นะครับ เราแค่ อ่าซื้อหางปลามาย้ำสายไฟแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่านี่ซ็อกเก็ต นี่ที่ผมย้ำมา ก็จับเสียบเข้าไปเลย ไม่มีอะไรเลยง่ายมาก เสียบ ปึ๊กเข้าไป มันจะตรงล็อกมันพอดีมันจะมีล็อกแง่งอยู่ตรงนี้ เรียกถูกว่าไม่รู้นี่ไงเข้าล็อกเป๊ะเลย นะ นี่ พอเราบิดสวิตช์ไฟนะไฟสิบสองโวลต์ก็จะมารอตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาเข้าไปเสียบด้านใต้แล้วก็จัดสายไฟเก็บสายไฟให้เรียบร้อย ตอนนี้ของผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองเจ้าตัวช่องนี้กัน อ่ะเปิดไฟ เสียบ อืม เปิดสวิตช์กุญแจ เห็นไฟไหมเพื่อน ติดแล้ว นี่พร้อมใช้งานแล้วเพื่อนก็เอา ยู เอส บี มาเสียบ จะชาร์จโทรศัพท์หรือจะชาร์จอะไรก็แล้วแต่เราเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวผมลองปิดสวิตช์กุญแจนะ ไฟก็จะดับด้วย อืม เรียบร้อย ใช้งานได้ดีครับ สวยงาม อืม